นี้ครับ แบบนี้ครับครู ผมไม่แน่ใจว่า มีทั้งหมดกี่ท่านเนาะแต่ผมอยากให้แบ่งกลุ่มละเท่าๆกัน10 กลุ่มครับเดี๋ยวผมจะมี อุปกรณ์ให้ครูครับวันนี้ ถ้าตอนกลางวันใช้ในกิจกรรมเราจะเรียกการ์ดนะครับ ถ้าใครเรียกไพ่ถือว่าผิดมหันต์นะครับ ผมไม่ประกันตัวนะครับ เราจะมีอุปกรณ์ให้กลุ่มละ1สำรับ อันนี้เรียกว่า
วันนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับได้จัดประชุมเครือข่ายครูแนะแนว
9
เพื่อที่จะเป็นการแนะนำ
8
เรื่องการจัดการศึกษาต่อที่มทร.ธัญบุรี ซึ่งปกติเราก็จะจัดเป็นประจำทุกปีนะครับ
6
เพื่อที่จะมาชี้แจงรายละเอียด
5
โครงการกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยจัด
ใครนั่งช้าจะนับดูด้วยนะฮะ 4
การรับนักศึกษาใหม่ ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนโครงการต่างๆ เพื่อดูแลนักศึกษา
3
เป็นระยะระยะอยู่นะครับ ก็ครูบาอาจารย์จะได้เข้าใจ อันที่สองเป็นการจัดแนะแนวเกี่ยวกับเรื่องระบบการที่จะสอบเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะครับ
2 1หมดเวลาเชิญคุณครูนั่งที่ก่อนเลยฮะเชิญคุณครูนั่งที่ก่อนเลยฮะ
ซึ่งในส่วนนี้ มหาวิทยาลัย ได้รับความสนใจ จากครูแนะแนวในโรงเรียนต่างๆ
เชิญคุณครูนั่งที่ก่อนเลยครับ
นะครับ ก็จะมาทำความเข้าใจว่าเราจะมีการจัด
เดี๋ยวมีเวลาให้ฮะเดี๋ยวมีเวลาให้ครับ
รับนักศึกษาในกี่แบบบ้างนะครับ แล้วช่วงระยะเวลาไหน แล้วความร่วมมือที่เรามีอยู่ที่จะรับนักศึกษามาเรียนต่อเนี่ยครับ
เชิญฮะเชิญฮะ นั่งสุดท้ายมีรางวัลฮะครูฮะ
จะมีโครงการหรือโปรแกรมอะไรบ้างครับผม
IUDT
เราจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กันยายนนะครับ
IUDT
ครับผม
เจ๊
สำหรับกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะเป็นครูแนะแนวทั่วประเทศนะครับ ที่ไหนสะดวกก็จะเข้ามาร่วมนะครับ มีหลายโรงเรียนที่อยากมาแต่ติดภารกิจไม่สามารถมาได้
โอเค IUDT คำสั่งต่อไปครับ
อย่างไรก็ตามมหาวิทยาลัยก็คงจะจัดโครงการนี้ต่อเนื่อง
ฟังดีๆนะ
ต่อไปอีกนะครับครับผม
เจ๊
จัดทุกปีครับอาจารย์ครับจัดทุกปีเพราะว่า เนื่องจากหลาย ๆ โครงการมันมีการปรับเปลี่ยนครูแนะแนวจะได้เข้าใจด้วยว่า
คำสั่งต่อไปครับ เริ่มต่อไปนี้ครับ ให้
มทร.ธัญบุรีเราเนี่ย
ภารกิจนะครับ
มีโครงการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง
ให้
รวมทั้งการดูแล
ไปหาคนที่
คุณภาพชีวิตของนักศึกษากับหลักสูตรใหม่ ๆที่มันเกิดขึ้นครับผม
ให้ไปหาคนที่ โอเคครับ เริ่มต้นด้วยการพับกระดาษครับครูครับ ขอกระดาษครับกระดาษไม่พอฮะครูพับเกินครับ ครูครับ IUDT IUDT ครูครับมีวิธีการเมื่อกี้มีคำสั่งว่าให้พับกระดาษหรือแบ่งกระดาษด้วยวิธีการใดๆก็ได้ ครูสามารถใช้ดินสอแบ่งก็ได้อีก3 นาทีครับ
ถ้าเราจะพูดไปที่โรงเรียน ช่างเหรอ เออ เราจะพูดกัน
ถ้าพี่ออกมาของพี่นิดไม่มีรูนี่ทำไงครับ
เขินนี่ คลี่ครับครูครับ
อ้าวยังได้รูเดียวเลย
ใครยังได้รูเดียวอยู่ครับ คลินิกบำบัดเปิดไหมฮะวันนี้ฮะธัญบุรีฮะ เปิดไหมฮะ ได้3รูใช่ไหมครับ โอเค ครูครับ Unity ขอถามครูครับว่า กิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ครูได้อะไรครับ
ได้เรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็ทำใหม่ให้มันถูกต้องค่ะ
ขอเสียงปรบมือนิดนึงครับขอบคุณครับ ครูครับเมื่อสักครู่นี้ครูได้อะไรจากกิจกรรมนี้ครับเชิญครับ
1 2 3พอดีนะคะ
โอ้ได้ครบเลย
3
ถึงจะเข้าใจคำสั่งแต่ว่าถ้าเกิดคุณวางกระดาษผิด
หลับตา coaching ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็จะสเปะสปะ ถ้าเราลืมตา coaching นะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะมีอะไรเป็น แต่ถ้าเราทำตามวิธีการและกระบวนการ มันก็จะออกมา perfect ครับขอบคุณครับ
เป็นคำตอบที่เยี่ยมที่สุดของวันนี้เลยนะคะ
ส่วนตัวล้วนๆนะฮะไม่ส่วนรวม
เยี่ยมมากกรรมการเยี่ยมมากครูครับขอแลกเปลี่ยนนิดนึงครับกิจกรรมเมื่อกี้เนี่ยเรา
ทำเป็นด้วย
ในห้องเรียนครับครู
ไหนดูลูกไหนดูสิ โอเค เยี่ยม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 
กลุ่มไหนขาดนะครับครูยกมือเลยครับบอกอาคาร1ขาด2นะครับครูที่เหลือจะได้เดินแซงตามโต๊ะนะครับ
ครูเอาการ์ดออกจากไพ่ครับเฮ้ยครูเอาการ์ดออกจากตลับครับแล้วก็เอาโจ๊กเกอร์ออกครับเอาโจ๊กเกอร์ออกครับ แล้วครูก็ สับการ์ดให้ละเอียดที่สุดครับ
สองไหนครับเมื่อกี้2ยกมือ2 3ครับเดี๋ยวผู้การขออนุญาตที่ผู้การเป็นกลุ่ม3นะครับพี่เอเคเขาจองไปแล้วนะครับจะได้ตัดปัญหานะครับกลุ่ม4ครับ4 5ครับ5ครับ5ครับจำนะครับคุณครู6ครับ7ครับ7ครับ7อ๋อโต๊ะประชุมผู้บริหารนะ8ครับ9ครับ10ครับผมตามนี้นะครับคุณครู
โอเคครับ
ใครยกซ้ำไหมครับ9อยู่ไหนครับ แยกกันเลข9แล้วนะฮะ โอเค
รอบต่อไปนี้ครับได้อย่างกลุ่ม9กลุ่ม10ไหนครับไปที่โหมดเวลาครับ โหมดจับเวลาครับ
รบกวนบอก Android หรือ iPhone ฮะ
Android ก็ได้ iPhone ก็ได้ครับไป ที่มันจับเวลาได้ครับ ผมเชื่อว่าอาจารย์ทุกท่านซื่อสัตย์ครับ เปิดไปที่จับเวลาครับ โอเค ชนะที่ถูกเลือกยกมือครับ ครูนับไปทางซ้ายครับ นับไปคนที่5ครับเชิญครับ
ซ้ายคนที่5ครับคุณครูครับ
คนที่ 5ลุกขึ้นยืนครับ โอเค คนที่5ครับครูเตรียมกระดาษ1แผ่นครับกับดินสอ1แท่งครับ กระดาษ1แผ่นกับไม่ฉีกนะฮะไม่ฉีกนะฮะเริ่มฉีก โอเค กระดาษ1แผ่นกับดินสอ1แท่งครับ เมื่อ จะกดหยุดเวลาเมื่อทำภารกิจเสร็จสิ้น ซื่อสัตย์ในทุกๆกลุ่มนะครับเราจะ แข่งกันครับ หัวหน้ากลุ่มครับใครก็ได้ครับที่มีไพ่อยู่ใน สับเลยครับให้ละเอียดครับกรีดด้วยครับกรีดครับ การครับรวมกันสับเลยฮะสับให้ละเอียดครับ รวมแล้วสับครับรอบต่อไปนี้ขอเวลาเลย เอ๊กลุ่มไหนดีนะ
กลุ่มหนู
ไม่เอา <laughs> โอ้โหครูครับ